ฟิตเพี้ย จะไปให้ถึง100,000 ซับให้ได้ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทางบ้านไกลแดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับทริปนี้ก็พามา หาปลาช่อนที่อ่างเก็บน้ำห้วยโป่งนะครับผมก็วันนี้เนี่ยจะมาหาปลาช่อนด้วยเขียดสดนะครับผมโอ้โหทีมงานสวัสดีครับแอปปี้ครับ
สวัสดีครับผม ลองดูเนาะ
สวัสดีครับพี่เอก AB นะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้
มีเดิมพัน
เอามีเดิมพัน
โอ้เล่น <laughs> วันนี้ มาตีปลาช่อนนะครับ
อ๋อ
นี่ผมมีของดีนะ นี่โชว์ไว้ก่อน
กระดีบันเทิง
กระดีบันเทิง
คลิปที่แล้วผมมากับพี่เอกนะฮะ ม่วนมาก
ม่วนบึก
บึกบึกบึกเลย <laughs> วันนี้มาอีกท่านหนึ่งนะครับไอเชษนะครับสวัสดีครับไอ้นี่เจ้าของบ่อสวนสมบูรณ์ที่เราไปถ่ายคลิปล่าสุดนะครับแต่ยังไม่ได้ชะโดแต่เดี๋ยวขอไปแก้มือสักรอบนะพี่นะ โอเคครับผม โอ้โหบรรยากาศอ่างดีมาก แต่ จะให้ดูอะไรนะครับ เนี่ยหอยตาย ไม่ใช่ คือน้ำมันแดงมากเลยทุกคน เดี๋ยวลุ้นกันนะฮะ จะเป็นยังไงบรรยากาศแบบ ดีมาก มา นี่ <laughs> เขาแค่นะครับ เขียดสด จัดไป นี่ฮะใช้เป็นหัวจิก headshot ร้องพอ ชีวิตแลกด้วยชีวิตนะฮะ หนึ่งเขียดหนึ่งชีวิต อุ้ย โอ้ย นี่โหดร้ายนิดนึง วิธีการก็เกี่ยวจากปากนะครับ ลงไปที่ ตูด แล้วก็คล้องขึ้นมาเลยแบบนี้ จบ แล้วผมจะเกี่ยวตาลงไปแบบนี้นะครับ มา เกี่ยวตาเสร็จ ปุ๊บ เกี่ยวหัวจิกครับ แบบนี้ นี่ เรียบร้อย สายพอดีคำ ไปลุยรับรอง ได้พืชแน่ <coughs> มา เอาใกล้ๆพี่เอกนี่แหละโอ้โหหมุยข้างพี่เอกเลย ผมจะเอาแถวป่าได้มั้ยพี่เอก
โอ้ยสองตัวเว้ยทุกคนใหญ่เลยว่ะ
ปล่อยให้ถึงพื้นเลยนะ แล้วก็เจิกตึกตึก นี่ ตึกตึก ตึก ตึก มา ตามลุ้นกันครับ ว่าเขียด จะได้พืชหรือเปล่ามันเป็นช่อนน้อยเยอะมากเลยนะเนี่ย ก็แสงแรกในเช้านี้นะครับก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ บวกกับบรรยากาศเสียงนก แบบ ฟินมาก อากาศโคตรดีแต่คิดว่าตอนเที่ยงแบบร้อนแน่ๆฮะโอเคเดี๋ยวเราตามลุ้นกันต่อนะทุกคน โอ้มาอยู่ได้ไงวะ What the fuck
โอ้จี้แตกขนาดนู้น
ฮะ
จี้แตกเต็มไหมเนี่ย
แม่น ก็มันลากสายปะปุ้งเลยมันไปอยู่อ่ะเนี่ย โอ้ปูดฮะ โอ้ปูด เฮ้ย เรียบร้อยขาดสายเมนเลยนะ อะไรวะ โห ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเอาใหม่ครับ ไป เอาหำล่อมเอาหำล่อม เมื่อกี้ขาดเลยโอ้โหขาดสายเมนเลยอะไรวะ แปลก โอ้รุดหำเลี้ยวอะไรวะ โหชี้แทกเลย เอาพี่เอกโดน โอ้ขำโอ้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  โอ้มันน้อยเหมือนกันวะเฮ้ย เรียบร้อยตัวแรก นึกว่าน้อยว่ะ <laughs> มันน้อยอยู่ มาแล้ว เหยื่อสดเขียดสดตัวแรกนะครับผม คิดว่าตัวเล็กนะ ตึก ใหญ่อยู่ มีไซส์อยู่นะครับ เปิดประเดิมได้สวยครับ พี่ๆอยู่ฝั่งนู้นกันนะครับนี่ ดู นะน้องเล็กก็ บริการพี่ๆนะเอาอาหารไปส่ง <laughs> โอ้ยหนักมาก แต่ผมชอบบรรยากาศที่นี่เนี่ยมันแบบ มันสวยดีอะ ดูทุกคน โห หน้าหนาวน่าจะฟินนะผมว่า โอ้สวยมาก เดี๋ยวเดินเลาะลำธารนี่ไปนะฮะ ไม่ใช่ลำธารดิ ห้วยเก่าเนาะ สมัยที่มันมีน้ำแล้วนะคิดว่า มาแล้ว แขนฉันจะหักแล้วนะ โอ้
หูแล้วเนาะประเดี๋ยวนี้หูแล้วเนาะว่าไปจากไทยไปจะได้รางวัลเนาะ หูแล้วเนาะความว่ารถบ่มไปกันละตัวไปอ่ะ
ไปไหน
ก็
จวนที่มิ้นกะ มิ้นไปแน่นอน
ย่อเนี่ย
กินข้าวไปพอปลาไปนะ
ฮะ
ว่ากิน
เดี๋ยวลองเกลียดถ้าตัวบ่าทำคอนเทนต์บ่าอย่าเอาตัวนี้นี่
ไปเอว ไปเอวพอกันได้หรอกเหรอ อย่างนี้นะ แองโซดโลดหาโลดเข้าไปอ่ะ
โอ้ไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวเอ้ กินข้าวด้วยกันก่อน
ยัง ฝ่ายทิพย์พอละไปก่อนละ
ดีมาปืนส่วนไม่ได้
ฟังไปเนี่ยอุ้ย อิ่มก่อนได้บุญ อิ่มลุนได้เก็บ เร็วเชื่อดูเร็ว หือ มันกลายเขียดเข้าไปได้อย่างไร โอ้โห แหล่โอ้อ้วนเลยครับตานะ อ้วนขนาดนี้อ่ะ
แตกแล้ว ใจอ่อนแล้ว
พอถอดใจแล้วกัน โอ้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะครับสู้กันมาสุดๆเลย ตอนนี้ผมก็ เดินมา เที่ยวในป่านิดนึงนะครับผม <laughs> มาทำอะไรก็คงไม่ต้องบอก โหมันเป็นป่าแบบ สวยดีนะเป็นก้อนหินเยอะๆเลย ชอบ
หลายๆตัวนะเอาเรือ
ได้กี่ตัวครับ
ห้าตัว
โอ้
จันนุได้ตัวเดียวพอแล้วพอแล้วผมเชื่อ
พอแล้ว
โด
มาหัน
โอ้
โอ้ ไอตัวใหญ่สุดเนี่ยกับของหนูเนาะไอ้เนาะ
ตัวน้อยสุดกา
ว่า โอ้
เออ ดีเพิ่งนู่นเจ้ามา
อ่ะโอเคก็ตอนนี้เที่ยงวันแล้วนะครับถึงเวลาที่พวกเราจะต้องกลับบ้านละเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวผมเอาปลาช่อนไป ทำอาหารที่บ้านริมน้ำดีกว่า
นึกว่าเอาไปปล่อยบ้านริมน้ำ
<laughs> โอเค โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านริมน้ำแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำเมนูเป็นปลาช่อนกระบอกไม้ไผ่แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยว เราไปหาไม้ไผ่กันก่อนครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาปลาใส่กระบอกแล้วนะครับ เดี๋ยวขอปรุงรส เพื่อให้ปลา มีรสชาติสักนิดหนึ่งนะครับ ผมจะใส่รสดีไป ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แค่ลูบๆคลำๆให้พอมีอารมณ์เฮ้ แล้วก็ แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวจะใส่ปลาลงไปเลย ฟิตเพี้ย โอเค ไปเราจะใส่เครื่องปรุงเครื่องเคียงต่างๆลงไปเลยครับพริกครับผม มะกรูด รวมๆลงไปเลยจ้ะนี่ จะไข่ ขมิ้น เราจะไม่ตอกมันนะครับถ้าเราตอกเนี่ยเดี๋ยวมันจะงอไปรวมกันนะตอนย่างก็ห้ามตอกนะครับเดี๋ยวขอใส่เกลือนิดนึงนะฮะ เพื่อให้มันได้รสชาติหวานนิดนึง อ๋อ แล้วก็ ผมขอแต่งกลิ่นด้วยน้ำปลานิดหนึ่งนะฮะนิดเดียวให้มันแค่มีกลิ่นนะครับ โอเค ขั้นตอนที่สำคัญนะครับเราจะ ใช้ ใบเตยนะครับผมในการอุดรูมัน ใบเตยเนี่ยมันมีกลิ่นหอมนะทุกคน อ่ะ โอ้ my god ใส่ลงไป ว้าว เจ๋งมาก วู้ แตกเรียบร้อย มาครับผมน่าจะสุกแล้วนะฮะ จะได้ไม้ไผ่มันแตกตอนจังหวะที่เราตัดมานะ คือตอนนี้เสียงข้างในมันนะมัน พูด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 เลยอ่ะ โอ้โหลองเปิดดูนะครับ กดไลค์ก่อน <laughs> 1 2 3ไป โอ้ เดือดปุดๆเลยทุกคนคิดว่าน่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาผ่ากัน วู้ฮู้ ทุกคนดู โอ้ my god <laughs> โคตรหอม มากินกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับทุกคนหอมมากๆ โอ้โห เนื้อแบบ หอมใบเตยหอมกลิ่นไม้ไผ่เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะฮะว่าจะเป็นไง โคตรหวาน หวานเจี๊ยบครับผม น้ำลายสะเด็นสวน โหหอมหวานเต็ม10เอาไปเลย ยอด หอมกลิ่นไม้แบบไหม้นิดๆมีกลิ่นใบเตยแซมหน่อยๆนะครับแล้วก็กลิ่นเครื่องเคียงมัน หวานแบบบอกไม่ถูกจริงๆ โหไม่น่าเชื่อ อีกทีดิ โหเต็ม10อะเมนูนี้ ผมปรุงอร่อยด้วยความจริงอะ เนื้อโคตรนุ่ม สุดยอด โอ้โหทุกคนดูเนื้อมันนะฮะ สุดๆครับ สุดๆครับ ดูครับ โอ้โห ดูทุกคน จึกขนาด สุดยอด ตายแล้ว ถ้ามีน้ำลำไยเย็นๆนะ เสียดายพี่เอกไม่ได้มากินด้วยนะครับ ไม่มีเพื่อนกินเลยโอเคเดี๋ยวขอตัวกินก่อนโอเคครับผมทุกคนก็ขอบคุณมากๆที่รับชมวิดีโอนี้มาถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของ P.NU Fishing นะครับผมก็เรามาเจอกันคลิปใหม่นะครับก็ใครมีคอนเทนต์อะไรอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับทุกครั้งที่ผมจะทำอาหารหรือว่าผมคิดอะไรไม่ออกผมก็จะคิดถึงบ้านริมน้ำเสมอนะครับตอนนี้ผมเหมือนจะเสพติดบ้านริมน้ำไปแล้วอ่ะทุกคน <sighs> เราจะ เดินทางไปพร้อมๆกันนะครับครอบครัวพี่นุ ขอบคุณทุกคนมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเย้